สุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ สุขที่เกิดก่อ ถักทอมาจากประเพณีหลังจากที่ได้มีการตักบาตรเทโว ลากพระใน หลังจากออกพรรษาแล้ว แต่ละวัด ในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผ่นดินเมืองพระ คือนครศรีธรรมราช ก็ได้มีการสืบสานประเพณีบุญ กุศลนะครับเรียกว่าบุญสามัคคีคือการทอดกฐินสามัคคี นำท่านผู้ชมมาที่วัดท้าวราษฎร์ ตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมกับคณะขบวนกฐินที่กำลังแห่เข้าวัดในขณะนี้ ศิษยานุศิษย์นะครับ ของวัดท้าวราษฎร์หลายรุ่นที่ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนจากที่นี่ นะครับจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นลุงเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสกลับมาที่วัดแห่งนี้ นะครับนี่ก็คือทีมคาร์บอยทีมบิ๊กไบค์นะครับได้มาชงกาแฟเป็นโรงทานประกอบกันด้วยหมี่ผัด นะครับซึ่งเป็นหมี่ผัดโบราณ กินอิ่มท้องทั้งของหวานของคาวสารพัดนะครับที่ได้ยกกันมา ตามที่บรรดาท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุในบุญของทุกส่วนฝ่ายด้วยนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมสำคัญ ในประเพณีกฐินสามัคคีปีนี้ที่วัดท้าวราษฎร์ ตำบลกำแพงเซาอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จากรุ่นพระครูประโชติพัฒนกิจนะครับหรือพระท่านอาจารย์นินณปัจจุบันผู้ซึ่งเคยบวชเป็นสามเณรที่นี่นะครับ ก็คือ พระอาจารย์พระครู ประโชติกิจจาภรณ์ด็อกเตอร์นะครับ ก็ได้มาเป็นเจ้าวาด สารศาสนกิจสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาแล้วครับแล้วก็การดูแล ศาสนสถาน ของวัดนะครับให้คงอยู่ในสภาพที่เรียบร้อย นะครับเพื่อการสะดวกแก่การใช้งานในพระพุทธศาสนา สืบต่อไปนะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่บรรดาท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันในขณะนี้นะครับ แล้วอีกสักครู่เมื่อชเมื่อได้ชมภาพความงดงามของขบวน กฐินพร้อมบริวารนะครับได้เคลื่อนสู่ภายในบริเวณวัดและก็ได้มีการวนอุโบสถสามรอบแล้วเนี่ย นะครับสักครู่ก็จะเป็นการสรุป นะครับแล้วก็กล่าวอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญปีนี้นะครับที่วัดท้าวราษฎร์ด้วย บันทึกเอาไว้เป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับจากศูนย์ข่าวและรายการ KHAINUI สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาสังคมนะครับ กราบอนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าภาพโรงทาน แล้วก็พุ่มกฐินบริวารกฐินนะครับผ้ากฐินจากทุกแห่งที่นะครับที่ได้มากันในปีนี้ นะครับได้เก็บสอยเรื่องราวบริบทต่างๆแห่งความรักความสามัคคีและความสุข ที่ได้เกิดขึ้น ในอารามวัดแห่งนี้นะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบว่าวัดท้าวราชนอกจากพระคุณเจ้าพระครูประโชติกิจพรที่ต้องดูแลกิจการงานพระศาสนาแล้วนะครับ ยังเป็นฝ่ายวิชาการที่จะต้องดูแลบ่มเพาะ เขาเรียกว่าพุทธสาวกอุบาสกอุบาสิการุ่นใหม่ๆในนามมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจรอีกด้วย นอกเหนือจากนี้ก็เป็นผู้ซึ่งได้รับอนุญาตนะครับโรงเรียนท้าวราชสงเคราะห์ให้เป็นโรงเรียนเพื่อการขับเคลื่อนกุลบุตรกุลธิดาของพี่น้องในละแวกกำแพงเซาและใกล้เคียงเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดกันขึ้นมาซึ่งก็จะมีภารกิจหลายด้านนะครับที่จะต้องอาศัยพลังความร่วมมือจากชุมชนสร้างความตระหนักรู้ร่วมกันในการพัฒนา บุคลากรโดยเฉพาะเยาวชนของชาติในวันหน้าอย่างเข้มแข็งมีภูมิต้านทานที่ดีในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างสันติสุขครับท่านผู้ชมครับ
ต้องขอ เจริญพรและก็อนุโมทนาบุญกับ <coughs> ญาติโยมพุทธบริษัท วัดท้าวราชทุกคนทุกท่านที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ในการ ทำบุญตักบาตรเทโวโลหนะ ลากพระประจำปี แล้วก็ สมโภชกฐินสมโภชเรือพระ รวมถึงทอดกฐิน ในช่วงที่วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ญาติโยม มีความสุขถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อย ในการจัดกิจกรรมนั้นก็สามวันติดต่อกัน แต่ว่าเมื่อ ประเมินฟัง เสียงจากญาติโยม ที่จัดกิจกรรมแล้ว รู้สึกว่าปีนี้โยมบอกว่ามีความสุข แล้วก็ในรอบหลายๆปีที่เราได้หยุดในการจัดกิจกรรมเรือพระลากพระมาหลายปี ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จ ทั้งการสร้างพระลากใหม่สร้างเรือพระใหม่รวมถึงการทอดกฐิน ในต้นในต้นของ ของเดือนกฐินการกฐินในระยะเวลาหนึ่งเดือน ฉะนั้นมองให้เห็นภาพถึง การสนับสนุนร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชน ลูกศิษย์ลูกหาของวัดท้าวราช ในการออกโรงทานก็ดีในการร่วมด้วยช่วยกันในการ ทอดกฐินเสียสละปัจจัยรวบรวมสมาชิก บอกกล่าวลูกศิษย์ลูกหาคนทั้งใกล้และไกลมาร่วมกันอย่าง พร้อมพรั่งสนับสนุน กันเต็มที่และก็มีความสนุกสนานกันอย่างครบครัน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง ของบ้านวัดโรงเรียนหรือราชการดังกล่าว ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี ฉะนั้นในปีต่อไปหรือโอกาสต่อไป หวังอยากให้ ความสัมพันธ์ความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ในหมู่คณะในหมู่บ้าน รวมถึงราชการ ผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้งานกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนาในทางพระศาสนานี้ให้ประสบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ ที่ได้ตั้งไว้ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ กับคณะญาติโยมพุทธบริษัทเจ้าภาพ กฐินลูกศิษย์ลูกหา รวมถึงญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ทั้งใกล้และไกลที่ได้มาร่วมกัน ลาบตักบาตรเทโวลาบพระ แล้วก็ <coughs> สมโภช กฐินสมโภชเรือพระและทอดกฐิน ในกิจกรรมของวัดท้าวราษฎร์ดังกล่าวที่ผ่านมาและก็สำเร็จลุสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ขออนุโมทนาบุญกุศลอันนี้ จง คุ้มครองปกปักรักษาเราทุกคนทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
ครับลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ ตัวแทน ครับทุกท่าน ท่านลงท่านลง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ครับต่อจากนี้ไป ท่าน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะได้ทำ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ บุญญาณิปะละโลกัสมิง ปฏิทาโหนติปานินันติณโอกาสต่อแต่นี้ไป อาตมาภาพ จะได้ทำหน้าที่แสดงพระธรรมเทศนา ในการแสดงความยินดีอนุโมทนา แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัทควายคฤหัสถ์ทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมา เพื่อทอดถวายผ้ากฐิน อย่างวัดท้าวราชแห่งนี้ โดยมี ท่านด็อกเตอร์พระครูประโชติกิจจาภรณ์ เจ้าเป็นเจ้าอาวาส และเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองรูปที่หนึ่ง ในเทศกาลทอดถวายผ้ากฐิน ถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะเรามีความเชื่อตามคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่ว่า เราเกิดมาทั้งทีต้องสร้างดีเอาไว้ แม้จะตายไปสักทีก็ต้องฝากดีเอาไว้ นี่เป็นคำพูดของคนโบราณ ที่พูดสืบๆกันมา คำว่าเกิดมาทั้งทีต้องสร้างดีเอาไว้คือสร้างบุญนั่นเองโยม สร้างบุญสร้างกุศล บุญ ทุกคนต้องสร้างกันเอาเอง เพราะฉะนั้นบุญ จึงเป็นบารมีอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เราท่านทั้งหลายสมความปรารถนา รักษาศีลห้าโยมห้าข้อที่อาตมาได้ให้เมื่อกี้นะเพียงแต่ท่านรักษาไว้ อย่าให้บกพร่อง หมายถึงว่าข้อที่หนึ่ง เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทั้งตัวเองไม่ทำแล้วจะไม่ให้ใครทำหรือจะไม่ใช้ผู้อื่นทำมีเมตตา การที่เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในศีลข้อที่หนึ่งนั้นถือว่าเป็นการประกัน ชีวิตซึ่งกันและกันให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ประการที่สองเราไม่กล่าวการโกหกมดเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เป็นการประกันคุณภาพสังคม ไม่มีการหลอกลวงกัน ให้มีความสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ส่วนศีลข้อที่สามนั้นไม่ติดลูกเมียใคร ถือว่าประกันคุณภาพครอบครัว ไม่ให้แตกแยก เพราะเราจะไม่มีการผิดประเวณี ไม่ติดลูกใครเมียใคร สามีใครเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพอในส่วนของ